ค่ะ ตะไคร้ เหลือไปละ สวัสดีค่ะวันนี้ยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกมาทักทายพี่น้องคือเก่าเด้อค่ะมาทักทายพี่น้องกับบรรยากาศที่ครัวค่ะทุกคนเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะค่ะเนาะยายเพ็ญกำลังสิแกงไก่ใส่เนี่ยค่ะทุกคนค่ะ บักแฟง บักแฟงแม่ยายเพ็ญเอามาให้ บักแฟงพันมาจากอ่าเชียงรายนะคะทุกคนค่ะอูน้ำหนักหนักมากเลย เอ่อจะจะบ่คือบักแฟง ที่แม่ยายเพ็ญปลูกก่อนๆหน้านี้เนาะค่ะเนาะ มันสิลูกสีเขียวแล้วก็หนักหนักมากค่ะ มื้อเช้าแม่ยายเพ็ญก็ไปขาย ขายถึงบักแฟงถึงบักแหน่น้องผักอีตูต้นหอมโอ้ขายดีค่ะทุกคนค่ะ อ่ะยายเพ็ญน่ะสิหั่นข่าหั่นตะไคร้ใส่ก่อนเนาะค่ะเนาะ ก่อนอื่นยายเพ็ญก็กราบขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนเด้อค่ะเด้อที่ติดตามที่ให้กำลังใจยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกบ่ว่าสิอยู่ไกลอยู่ไกลยายเพ็ญกราบขอบคุณหลายๆค่ะทุกๆกำลังใจเด้อค่ะ มื้อนี้ช่วงเช้าฝนตกค่ะทุกคนค่ะ ตกลิ้นเสียเสียอืม มีแห้งเป็นบางช่วง ดีอยู่มือนี่ บ่ตกหมดมือค่ะ อืมมีแดดแน่น้อยๆช่วงนี้ช่วงยามมื้อแลงนี่ คุณจิ้มเพิ่นกินแล้ว วันนี้มัน หาโมงกว่าแล้วเนาะค่ะเนาะสิเข้าหกโมงละ เก็บเหมือนกันนะ เราเบิ่งหนัง ยายเพ็ญน่ะ บอกเล่าค่ะทุกคนค่ะ เมื่อวานนี่ บ่ได้อัปเดตเรื่องแม่ย่าให้ให้ ให้ฟังเนาะค่ะเนาะเพราะว่า อยู่นอกบ้านน้ำค่ะทุกคนค่ะช้อปปิ้งนั่นนี่เลยบ่สะดวกคุยเรื่องแม่ย่าเนาะค่ะเนาะเมื่อวานนี้ อีกบ่กี่มื้อ อีกประมาณสองสามมื้อแม่ย่าก็สิออกโรงโรงพยาบาลได้ น้องสาวอ่า คุณทิมน่ะเพิ่นโทรมา เพิ่นโทรมาหาคุณทิม เพิ่นก็ไปยามแม่อยู่โรงพยาบาลน้องสาวสองคนเนาะเพิ่นก็ไปยามแม่อยู่โรงพยาบาล อ่าเพิ่นก็ถ่ายรูปอ่า กับแม่ ทั้งตั้งขาแม่ซ้ายขวาค่ะทุกคนค่ะ ที่นี่น้องซ้ายกับพัดเปลี่ยนกันไป น้องซ้ายกับพัดเปลี่ยนกันไปเบิ่ง ยายเพ็ญก็เลย บอกเล่าบอกกับเล่าค่ะทุกคนค่ะ อ่าอยากให้เล่านี่ไปยามแม่ย่าไปหาแม่ย่า อืม ควร จะไหนล่ะซ้ำเรามีชีวิตอยู่สิแม่ค่ะทุกคนอยากให้ เรากับแม่ย่าเนี่ยเห็นกันเพราะว่าแม่ย่าเนี่ยเพิ่นคิดฮอดคุณทิมแห้ง เราก็บ่ทันว่าสิไปทุกคนค่ะเราเราบอกว่า อ่าแม่ย่าเนี่ยเดี๋ยวก็สิได้ออกโรงพยาบาลแล้วว่าซั่นดีขึ้น ดีขึ้นว่าซั่นว่า เอ่อ แล้วก็เว้าให้ยายเพ็ญน่ะฟังว่า น้องสาวเพิ่นน่ะ สองคนเนี่ย แล้วก็อีกน้องน้องน้องชายเพิ่นน่ะ เขาคุยกันไหมคะทุกคนค่ะพี่น้องเพิ่นทั้งคุณน่ะเขาเขาคุยกัน เขาคุยกันว่าคันแม่เอาออกจากโรงพยาบาลแล้วเนี่ยสิเอาจังไดดี สิให้ สิให้แม่ไปอยู่ไสไผสิเบิ่งจังซี่ไหมคะทุกคนค่ะ ที่นี่แม่ย่านั่นน่ะ บ่รู้ว่าเอ่อ ลูกเพิ่นน่ะถามแม่ย่า ว่าอยากไปอยู่ไสหรือจังไดก็บ่ฮู้ ที่นี่ลูกน้องสาวเพิ่นน่ะบอกกับคุณทิมว่า เขาปรึกษากันไหมคะทุกคนค่ะพี่น้องเขานั่นแหละปรึกษากันแล้วเว้า อ่ากับคุณทิมว่า สิซื้อ สิสิซื้อตั๋วเครื่องบินให้แม่ย่า มาอยู่พี่ มาอยู่เมืองไทย ทุกคนนี่เป็นแล้วโอเค จะเป็นอยากให้เรามาเนาะสงสารคนเฒ่าไหมคิดฮอดลูกชายไหม เราน่ะอยากมา เราก็คือสิบอกลูกๆแล้วเอ่อถ้าคุณนั่นแหละคือว่าอยากมานี่เขาก็เลยสิซื้อตั๋วเครื่องบินให้เรามานี่แต่ว่าปัญหาคือว่า เอ่อ เราสิขึ้นเครื่องได้บ่ค่ะทุกคนค่ะคนที่เก้าสิบแล้วเนี่ยเดี๋ยวคุณทิมจักสิจังไดนี่คุณทิมก็ยังบ่ทันได้แบบว่า อ่า ตกลงรับปากอิหยังเป็นแบบเป็นอ่าเป็นทางการค่ะทุกคนค่ะเพิ่นเว้าให้ยายเพ็ญฟังว่าหมู่น้องเพิ่นเขาคุยกันเขาปรึกษากัน ประมาณนี้ อืม ยายเพ็ญก็เลยว่าอยากให้เรามาเนาะค่ะเนาะค่ะยายเพ็ญก็สิเบิ่งสิแยงเราน่ะนะ เนี่ยเบิ่งว่าสิจังใด ก็เสียงว่าเราอยากมาหลายเติมล่ะทุกคนค่ะ จนลูกๆทั้งคุณน่ะเขาคุยกันเขาปรึกษากันแบบนี้เลย เขาบอกว่าขันออกจากโรงพยาบาลเนี่ยสิเอาจังไหนว่าซั่นมาไผสิเบิ่งสิอันนี้น่ะนะเราก็คือสิบอกลูกๆเรานั่นแหละว่าเราอยากมานี่เขาก็เลยสิซื้อตั๋วเครื่องบินให้เรา <laughs> แต่ว่ามันสิเป็นไปได้บ่ค่ะทุกคนค่ะ ขันมาอยู่นี่มันก็หลายอย่างเลย อ่า ที่เพิ่นก็บอกว่ามันหลายอย่างหลายแนวต้องเฮ็ดต้องทำอยู่ขันแม่ย่ามาอยู่นี่ เกี่ยวกับเอกสารหลายอย่างมาว่าเนาะ คั่ว คั่ว ไก่ก่อนค่ะทุกคนค่ะให้น้ำมันแห้งเนาะค่ะเนาะ คั่วใส่เครื่องเทศก่อน จะเป็นจะ อ่า บาดนี่เป็นจริงๆเนาะค่ะเนาะ แฟง หนูใหญ่มากเลย เป็นจังไดแฟงเชียงรายนี่ โอ้ หนักอึ้งตึงเลย แต่ว่ายายเพ็ญน่ะอยากให้เราพยายามเนี่ยอันแม่ยาเนาะ อ่า เราก็ยังบ่ทันได้ว่า สิว่าสิไปหรือจังใดดอกเราก็เลยเว้าเรื่องนี้ล่ะเรื่องหมู่น้องเรานี่ล่ะเขาคุยกันเขาปรึกษากัน เว้าสู่เราฟัง ว่าแม่ย่านี่ ขันออกโรงพยาบาลแล้วนี่สิเอาจังไดดีจังซี่น่ะ มันก็บ่แม่นว่าสิอยู่ไกลกันเนาะคันอยู่ไกลกันมันก็ เป็นมีปัญหาล่ะนี่มันอยู่ไกลกันนะมันสิเป็นไปได้บ่ค่ะทุกคน เราสิขึ้นเครื่องมาได้บ่ มันหลายอย่างนำเพราะว่าเอกสารนั่นนี่หลายสิ่งหลายอย่างคันให้มาอยู่นำเพิ่นนั่น อย่าเป็นกะว่าอยู่เอาแต่เธอยังมาอยู่ได้ <laughs> อย่าเป็นว่าสิ เพราะว่า ของแม่ยายก็น่าสิเป็นถ้าถ้ามาอยู่เนาะก็น่าสิเป็นเอ่อ วีซ่าอีกอันนึงนะคะทุกคนค่ะของคุณติ๊มเนี่ยเพิ่นเป็นวีซ่าแต่งงานเนาะ ของแม่ยายก็ โชว์เงินแปดแสนอ่ะก็อยู่ได้ แต่บ่บ่บ่รู้คือกันค่ะทุกคนค่ะว่าสิเอาจังใดดีสิเป็นไปจังใดตอนนี้ แต่ว่าหมู่น้องหมู่หนุ่มเราเนี่ย ที่เขาคุยกันเนี่ยเขาคุยกันเขาปรึกษากัน เอ่อเว้าจริงจังซ้ำไหนอันนี้ก็บ่ฮู้แต่ว่า คุณกิมบอกให้ยายยายเพ็ญฟังแบบนี้หลังจากที่ยายเพ็ญบอกเราเนี่ย เรียกว่าอยากให้เราพยายามแม่ยาเนี่ย เราก็เลยบอกเรื่องมาหมู่น้องแล้วก็คิดว่าคือสิเป็นเรื่องจริงนั่นแหละแต่สั่นเขาก็คือสิบ่คุยกับเราแบบนี้เนาะ ก็สิแม่ย่านั่นล่ะ บอกลูกๆทั้งคุณว่าอยากมาพี่ คนเฒ่าเนาะค่ะเนาะ ถือว่าเราอายุยืนเด้ คนเฒ่าฝรั่ง อายุยืนอีหลี กันเป็นอยู่อ่าเขาเจ้าก็บ่คือเฮาเนาะ คนเฒ่าบ้านเฮาน่ะเอ้ายิ่งบ้านนอกเฮาจังซี่เฮ็ดไร่เฮ็ดนาตากแดด อืมเฮ็ดเวียกเฮ็ดเวียกหนักเด้ หกสิบขึ้นนี่ก็คือทรงเฒ่าเฒ่าเนาะ แต่ว่าบ้านเพิ่นล่ะ หกสิบนี่ก็ยัง ถือว่าบ่เฒ่าปานใดอ่ะแต่เปรียบเทียบกับคนบ้านเฮาบางคนเพิ่นก็เฒ่าแฮงเพราะว่า เพราะว่าการดำรงชีวิตมันแตกต่างกัน เนาะ เราจะเป็นจะล้างก่อนค่ะทุกคนที่มาหั่นเนาะค่ะเนาะ ล้างสะอาดแล้ว หั่นเลยทีนี้ หอม หอมเครื่องเทศ มันมันบ่อ่อนปานใดค่ะทุกคนค่ะบอกบอกแฟงหน่วยนี่ แก่แน่อยู่ แม่ยายเพ็ญน่ะ ไปเห็นน่ะ มันอยู่สูงไหมมันบ่ย่อย ย่อนลงมาแล้วก็เลยแนมบ่เห็น <laughs> มันมันอักเป็นหน่วย <laughs> แต่เผิงบ่ฮู้หน่วยนี่มันก็เลย แก่เนาะค่ะเนาะ อ่ะต้องเอาเม็ดเอาอันนี้ออกค่ะ พอเห็นคุณทิมบอกอย่างสี่ให้ยายเพ็ญฟังเนาะบอกบอกต่อเนาะค่ะเนาะ ที่พี่น้องเพิ่นประชุมกันนะนะแล้วเพิ่นก็ว่าซื้อตั๋วเครื่องบินให้แม่ย่ามาอยู่พี่ เฮ้ยนี่เป็น เป็นคำเว้าที่ อ่า เซอร์ไพรส์สำหรับยายเพ็ญเลยเด้ อ๋อจริงๆเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเอา เอ่อ เอ่อจังไดล่ะหมู่เพิ่นลูกลูกเพิ่นอยู่พุ่นก็หลายแหมหลายแหมหลายคนจังซี่นะ ก็บ่แม่นว่าหมู่เพิ่นเบิ่งเบิ่งบ่ได้เลยเขาเจ้าเบิ่งได้ค่ะเบิ่งได้หมู่น้องหมู่นุ่งเพิ่นน่ะเนาะก็พออยู่พอกินกันทุกคนนั่นล่ะค่ะ แต่ด้วยความที่ว่า อยากตามใจแม่น่ะนะก็คือสิมองเห็นว่ายายเพ็ญคือสิสามารถเบิ่งแม่ย่าได้จังซี่แหมเฮ้ยภูมิใจเด้ <laughs> เอาจริงๆเลยทุกคนยายเพ็ญภูมิใจเด้ <laughs> มามาแหละน้ำตาสิไหล <laughs> หน้าแดงเอาจริงๆอ่ะยายเพ็ญภูมิใจ คุณทิมบอกให้ฟังจังซี่เอ้า ยายเพ็ญก็อยากให้เรามาเนาะค่ะเนาะค่ะอยากอยากให้แม่ย่ามาอ่ะบอกบอกตรงๆเลย มึงสิสิเป็นไปได้บ่ค่ะทุกคนเนาะว่าสิจังไดจังใดเนาะค่ะเนาะ อืม คิดยากนี่ล่ะ เวลาเราขึ้นเครื่องนี่ล่ะคิดยากหม้องนี้ไหมค่ะ เพราะว่าอายุเรามันหลายแล้วเนาะค่ะเนาะ ถือว่าแม่ยายนี่แข็งแรงมากเลยนะ บินมาแต่งงานยายเพ็ญกับคุณทิมน่ะสิบกว่าปีที่แล้วน่ะตอนนั้นเราอายุหกสิบเก้าอ่ะ อืมเราบินมานี่ รู้สึกดีอะทุกคนค่ะเอาจริงๆแล้วกันเนาะ บอกเร็วเอาอีก รู้สึกดี ที่อ่าพี่น้องเพิ่นเว้าเว้าแบบนี้เนาะค่ะเนาะค่ะ ก็ต้องคิดว่ายายเพ็ญน่ะสามารถเบิ่งแม่ย่าได้เนาะ น้ำแห้งอีกจังหน่อยเนาะเติมน้ำเดือดสักพักนึงก็จะใส่ผักอ่าปรุงกินได้เลย คุยกัน ประมาณนี้แหละค่ะทุกคนค่ะ เราก็บ่ได้ รับปากรับหยังเราบ่ได้ว่าเราสิไป เนาะค่ะเนาะเราก็เว้าเรื่องน้องเราเว้ากับเราแบบนี้ให้ให้ยายเพ็ญฟัง อืม ก็เลย อ่าบ่ได้เว้า กันยาวไหมคะเรื่องว่าอยากให้เราไปเนาะค่ะเนาะค่ะเพราะว่าหมู่น้องเพิ่นเว้าแบบนี้มาค่ะ ก็คืออยากให้ให้แม่ย่ามานี่นั่นล่ะ แต่ว่า อ่ายายเพ็ญเบิ่งเบิ่งจากภาพถ่ายเนาะน้องสาวเพิ่นส่งมาที่เพิ่นถ่ายคู่กับอ่าแม่ย่า ซ้ายขวาคนละคนน่ะ อ่าแม่ย่าเราหน้าตาดูดีเด้อค่ะทุกคนค่ะสดสดชื่นขึ้นอืมหลายถือว่าเราดีเราดีขึ้นนั่นล่ะ แต่ว่า อ่าคุณทิมว่า ย่างต้องใส่ใส่แนวเท้าอยู่ย่างแบบ อ่า แบบบ่หาแนวเท้านี่ย่างย่างย่างบ่ทันได้ได้เนาะค่ะเนาะค่ะต้องหาแนวเท้าย่าง อืม หลังจากออกจากโรงพยาบาลแล้วเด้ เพราะว่าเราเรา เราอ่า เราล้ม พื้นต่างระดับ ตกไปไกลเติบอยู่ ตกไปไกลเติบก็จะเป็นบันไดนั่นแหละบ้านเรานั่นแหละเพราะว่าเราเราอยู่บ้านผู้เดียว ใส่หมดเลย ทุกคนดู เป็นหน่วยเลยใส่หมดนี่แหละ เมนูนี้ก็บ่ได้เกียงพักนึงแล้วเนาะค่ะเนาะ ผักอีตู จากสวน อุ้ยทุกคนเมนูอย่าเพิ่งยังไม่ได้สู้อย่างเลย <laughs> คลิปยาวแล้วเนาะค่ะเนาะมามาทักมาทายได้อค่ะเด้อค่ะกับบรรยากาศยามมื้อแลงเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะค่ะเนาะค่ะแล้วค่ะก็มาอัปเดตอ่า อาการแม่ย่าให้ฟังนำนะคะ เดี๋ยวจังไดจังไดเนาะค่ะเนาะอ่า พี่น้องเพิ่นตกลงกันจังไดเดี๋ยวยายเพ็ญน่ะบอกสู่ฟังใหม่ค่ะคลิปหน้าพ้อกันใหม่ยายเพ็ญก็ขอขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สุขคนเด้อค่ะเด้อที่ติดตามที่ให้กำลังใจยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกก็ขอให้รักษาสุขภาพเด้อค่ะขอให้มีความสุขค่ะสวัสดีค่ะ